สวัสดีครับผมซัน SC Film Crew นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV ที่หรูที่สุดจากค่าย Toyota Toyota Land Cruiser Prado ครับ
It's not a game, it's a rage thing.
เราจะพาทุกคนมาเดินรอบๆรถ Land Cruiser Prado คันนี้กันก่อน ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุด ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 150 ก็คือจะตัวเก่าหน่อยประมาณปี 2012 2013 อะไรอย่างนี้นะ มาเดินรอบคันกันดีกว่า ด้านหน้านะครับ ถ้าอย่างที่เห็นมันจะดูเป็น รถ SUV Toyota อยู่แล้ว คล้ายๆ Fortuner เป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าใช้ body ที่ไม่เหมือนกัน ช่วงล่างที่ไม่เหมือนกันเลย ด้านหน้าได้กระจังหน้าแบบ ขีดๆอย่างนี้ ซึ่งก็มีคนเอา Fortuner ไปติดกระจังแบบนี้กันเยอะเพื่อที่จะให้มันคล้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้กล้องรอบคัน ไฟหน้านะครับ เป็น ฮาโลเจนแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ให้ตรงนี้ นั่นเอง ต่อกันที่ล้อนะครับ ล้อเป็นล้อ 18 นิ้ว ซึ่งคันนี้เนี่ยใส่ยาง All Terrain ของ BF มาเป็น KO2 นั่นเอง มาต่อที่ข้างๆนะครับ ข้างๆ ตรงนี้มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็มีกล้อง360 อย่างที่ว่า ตรงไอ้บันไดข้างเนี่ยจะบอกว่ามันจะมี เขาเรียกว่าไฟ Welcome Light ที่ตอนคืนเนี่ยแค่เราเดินเข้ามาใกล้รถตัวไฟ Welcome Light จะติด ทั้งที่เรายังไม่ต้องแตะอะไรเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ๋งจริง มาต่อที่ด้านหลังร้อนมากเลยเนี่ย ด้านหลังนะครับ ก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วล่ะ Toyota Land Cruiser นะ แต่สิ่งที่อยากให้ดูจริงๆเลยคือนี่ฮะ วิธีเปิดฝาท้าย มันเปิดแบบนี้ ไม่ได้เปิดขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก แต่ถามว่าดีไหม ดีมากเลย เพราะว่าเวลาเราไปจอด ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เรานั่งข้างหลังได้โดยที่หัวเราจะไม่ติด เพราะมันเปิดสวิงออกไปข้างๆ และมันจะมีประตูโดเรมอน ฮาเลลูยา ซึ่ง มันเอาไว้เวลาเราอยากใส่ของเล็กน้อยๆเราก็เปิดใส่เข้าไปได้ หรือเวลาปกติ ถ้าเราจะใช้กันนะครับ SC Film Crew เราก็ใช้เป็นรถ Rolling ได้นะครับผม มีอะไรอีกล่ะคันนี้ความพิเศษ เป็นรถที่ไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่แต่เห็นกันเยอะมากๆเลยทีเดียว เพราะเป็นรถที่ แกร่งแข็งแรงตามสไตล์โตโยต้านั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเข้าไปดูข้างในไหมร้อนเหลือเกินว่ะไป และเพื่อคงไว้แก่การหลอกลวงของโลกมายาครับ เราย้าย location มาถ่ายในที่ร่มเพราะเราร้อนมากนะครับ และเราก็จะไปขับรถคันนี้กันครับ ไป let's go.
ใส่เข็มขัดก่อน
ใส่เข็มขัดก่อน โอ้โห พัดลมแรงจุง
อ๋อพัดลมช่างดีเหลือเกิน รู้ไหมว่าการถ่ายในที่ร้อนนี่มันช่างแย่มากๆนะครับ
ครับผม มาเราออกมาขับ Toyota Land Cruiser Prado นะครับ รุ่น 150 นั่นเอง คันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร D4D 4 สูบนะครับ เป็นเครื่องดีเซล 188 แรงม้า แรงบิดที่ 420 นิวตันเมตร มากับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนั่นเอง ถามว่ามันเยอะหรือน้อยสำหรับรถแบบนี้ คือด้วยน้ำหนักตัวรถที่มันค่อนข้างหนัก ทำให้ตัวเลขที่จริงๆก็ดูเยอะอะ ทำให้รถไม่ได้รู้สึกว่ามันแรง แต่คันนี้นะครับไปใส่ เขาเรียกว่าคันเร่งไฟฟ้าเพื่อช่วยในการตอบสนองของคันเร่งให้ดีขึ้น ก็ตอนนี้ก็เลยขับง่ายมากขึ้นนะครับ อัตราเร่งของเครื่องกับเกียร์จริงๆมันทำงานได้ดีนะ มันไม่ได้เป็นเครื่องเกียร์ที่ทำงานน่ารำคาญเหมือนรถกระบะสมัยเก่าๆที่แบบมันลากรอบนานๆอือๆนิดนึงแต่คันนี้ถ้าสมมุติว่า มันก็ให้กำลังได้ดีพอสมควร สิ่งที่คันนี้ติดเพิ่มมานะครับ นอกจาก คันเร่งไฟฟ้าก็คือจอวัดตรงนี้ ก็ ไม่ได้มี purpose อะไรมากเอาไว้สำหรับดูเวลาเรื่องความร้อนอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่ารถคันนี้ก็เป็นรถที่ ขับทางไกล ก็เอาไว้ดูพวกความร้อนหม้อน้ำ temperature ต่างๆ ได้ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าตัวรถเองหน้าจออ่านอะไรไม่ค่อยได้ อ่านแค่ range ว่าน้ำมันจะหมดเมื่อไหร่นะครับ มี fuel consumption ตอนนี้ average speed นะครับ แล้วก็อุณหภูมิด้านนอก แล้วก็หมดละ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย ช่วงล่างของคันนี้นะครับ เป็นช่วงล่างที่ ค่อนข้าง sophisticate พอสมควร เป็นช่วงล่างที่ชื่อว่า kinetic อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นบนหน้าจอให้นะครับ เป็นช่วงล่างที่ผสมกันระหว่าง ถุงลมและไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งทำให้รถคันนี้เนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลพอสมควร แต่ ก็ต้องยอมรับว่า ถ้าค่าซ่อมก็ จะ ยิ่งใหญ่ขึ้นไปตามกันนะครับ คันนี้นะครับสามารถปรับโหมด ช่วงล่างได้ 3 โหมดนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้มี normal นะครับ sport แล้วก็ comfort อันนี้คือความแข็งกับความนิ่มของตัว ช่วงล่างนะ แล้วก็ปุ่มด้านบนนี้จะเป็นปุ่มที่ สามารถปรับความสูงต่ำของตัวรถได้ แล้วก็จะมี traction control แล้วก็ off ตรงนี้ก็คือสมมุติเราอยากให้รถเนี่ยค้างที่ความสูงสูงสุดไว้ แล้วไม่อยากให้มันลงมาออโต้ก็กดไว้แล้วมันก็จะโคความสูงนั้นไว้นะครับ และด้วยความที่คันนี้นะครับ แค่ช่วงล่างนะ ปรับด้วย 4 ปุ่ม 4 ปุ่ม แล้วถ้าเรานับจริงๆ ปุ่มที่เราสามารถกดได้มี 1 2 3 4 5 6 7 ปุ่มแล้วนะ ตรงนี้มันมีช่องหนึ่งนะครับของอังกฤษชื่อว่า Car Throttle เคยรีวิว Rolls Royce แล้วเขาบอกว่า ในรถที่หรูหราเนี่ย ตัวแทนของความหรูหราจริงๆ คือปุ่ม ซึ่งคันนี้นะครับ มีปุ่มมาให้ เยอะตามความหรูหราของมันเลย นั่นแหละครับ นั่นคือความเยอะของปุ่มในคันนี้นะครับ ซึ่ง ตอนขึ้นมาขับครั้งแรกยังตกใจเลยว่า รถทำไมปุ่มมันต้องเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับ Tesla รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ ทุกอย่างเข้าไปอยู่ในจอหมดแล้วทำให้ทุกอย่างหายไปหมดเลย พูดถึงจอ ก็เข้าที่จอเลยแล้วกัน จอนะครับ เป็นจอธรรมดาธรรมดาของโตโยต้านี่แหละ เสียบ USB ต่อบลูทูธได้ เสียงโอเคครับ แต่สิ่งที่ยังไม่ชอบก็คือการ connect ของมันด้วยความที่มันเป็นรถปีไม่ได้ใหม่มากมันอาจจะยังมีความเออในการ connect นิดหน่อย บางทีต่อบลูทูธไม่ได้ บางทีเสียบ USB แล้วเปิดเพลงฟังไม่ได้ ก็จะมีการเออบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่เจ๋งที่สุดของคันนี้เนี่ยที่ผมว่านะ ก็คือนี่ กด rear display ฮะ แล้วกล้องแพนไปที่จอหลังฮะ ตึ๊ด จอด้านหลังเปิดอัตโนมัติ How luxury is this? แล้วก็ปิดจากตรงนี้นั่นเอง เบาะได้เป็นเบาะหนังมานะ ซึ่งมี texture ปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าตรงที่เราเอาตูดนั่งไปเนี่ยเป็นหนังนะครับ ซึ่ง เวลาจอดกลางแดด ร้อนมาก จากที่เรา experience มาแล้วเมื่อกี้นะครับ ตูดแทบไหม้ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็จะมี wood grain ให้ตรงนี้ ซึ่งประเทศไทยเหมือนกันครับ ร้อน พอไปจอดกลางแดดไอเนี่ยคือสิ่งที่ร้อนมาก แล้วพอเราจับพวงมาลัยเราก็ต้องจับอยู่แค่นี้เพราะตรงนี้ร้อนนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตลกดีเหมือนกัน คันนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลา มี 4 High และ 4 Low มาให้เลือกเป็นปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ มีระบบที่เรียกว่า Crawl Control เป็นระบบ Cruise Control ความเร็วต่ำ มีให้เลือกถึง 5 ระดับ แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งสำหรับการ Off Road นะครับ ก็คือ Multi Terrain Control เป็นระบบที่เราบอกรถว่าเราขับอยู่บน พื้นผิวสภาพแบบไหน แล้วมันจะเอา traction control เนี่ยไปจับ ให้เราค่อยๆขึ้นเนินไปได้อย่าง peaceful และหรูหราที่สุดนะครับ เราก็เคย off road ตอนขับ ไปห้วยไม่ใช่ ขับไปเขาโจมกับ Ford Ranger ของเรานะครับ คันนี้เนี่ยเราไม่เคยเอาไปขับ off road เพราะเราไม่อยากเอาไปทำร้ายทารุณมัน
มาเลยเร่งมาเร่งมาตรงมาตรงไปเออสวย
โอ้โห เราไม่อยากทำร้ายทารุณมันนะครับ ฟีเจอร์ของคันนี้นะครับก็ยังไม่หมดแค่นั้นด้วยความหรูหราหมาเห่าของมันเนี่ยนะ คันนี้นะครับได้เบาะ7ที่นั่งเป็นแบบ SUV ปกตินั่นแหละ ความเจ๋งคือเบาะด้านหลังเป็นเบาะปรับเปิดปิดไฟฟ้า และสิ่งที่เจ๋งมากกว่านั้นก็คือ เบาะแถว 3 สามารถปรับเอนด้วยไฟฟ้าได้ คือถ้า รถที่เราเคยมีเช่น Ford Everest ก็เป็นแถว 3 ที่เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน แต่พอมันตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอาจจะตั้งตรงเกินไปทำให้คนนั่งแถวหลังสุดอาจจะไม่สบาย แต่คันนี้เนี่ยความเจ๋งคือ เปิดไฟฟ้าแล้วแถมยังสามารถเอนเบาะขึ้นลงได้อีกหน่อยหนึ่ง ซึ่งทำให้การนั่งแถว 3 เนี่ย ดีมากยิ่งขึ้น สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พอมันถูกสร้างมาเพื่อเป็นรถนั่ง 3 แถว ก็มีแอร์ให้ 3 โซนด้านหน้า 2 นะครับ แล้วก็ด้านหลังทั้งหมดมีที่ปรับแอร์ให้ตรงกลางนั่นเอง และความหรูหราก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ คันนี้มีซันรูฟมาให้เป็นซันรูฟ ไฟฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ประเทศไทยร้อนครับ ปิดครับ ก็เอาไว้เปิดได้นะครับ เวลาไปขึ้นเขาลงห้วย อากาศหนาวๆ อากาศเย็นๆ ก็โอเค เปิดได้ อ๋อเบาะคู่หน้าคันนี้นะครับ เป็นมีระบบอุ่นตูดให้ด้วย ซึ่งเยี่ยมนะครับ แต่ไม่มีเป่าตูดมาให้ ซึ่งไม่ค่อยเยี่ยมสำหรับประเทศไทยเท่าไหร่ อยากได้เป่าตูดมากกว่า คันนี้นะครับ ได้กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ เปิดปิดได้ตรงนี้ และสิ่งที่เจ๋งกว่านั้นที่ไม่เข้าใจว่ามีทำไมนะ กล้องกลับไปตรงนี้เลย 3 2 1มันมีกระจกอันนี้มาให้ เพื่ออะไรวะ
เอาไว้มองเด็กๆข้างหลังไง
อ๋ออย่าตีกันอย่างนี้เหรอ
อย่าตีกัน
โอ้โห แล้วเรื่องของเรื่องคือพอเปิดลงมา มันกินพื้นที่อีกกระจกกลางเนี่ยไปหน่อยนึงด้วย
<laughs>
คือ
ต้องก้มดู
แต่คือมันเอาไว้เก็บ ไอ้แว่นได้หน่อยนึงนะ คือเปิดลงมามันก็เป็นที่เก็บแว่นได้ แต่คือถ้าไม่เก็บแว่นมันเปิดเอาไว้ใช้ทำอะไรก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันอะ นั่นแหละครับ อ๋อ คันนี้มี ที่บังแดดที่สามารถ extend ได้ด้วยนะครับ สามารถเวลาสมมุติเราเอามาไว้ฝั่งนี้แล้วมันบังไม่พอเราก็ยื่นมันออกไป หรือบางทีนะครับเราอาจจะไม่อยากมองกระจกมองหลังนะครับ เราก็เปิดมันออกมาแล้วก็มองไม่เห็นกระจกมองหลังแล้วนะครับ
สรุปฟีเจอร์นี้ก็ ใส่ให้เยอะใส่ให้เยอะ
ใส่ให้เยอะเข้าไว้นะฮะ มีอะไรอีกล่ะ ก็กล้อง 360 องศา แต่มันเป็น 360 องศาที่ไม่ใช่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆ ที่มันจะมา stitch รวมกันให้ตรงกลาง มันเป็นกล้องที่แบบ เอาไว้มองมุมอับมากกว่า เพราะความที่คันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร เนี่ยเดี๋ยวเราออกตรงนี้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู กล้องนี้จะทำงานในความเร็วต่ำๆนะ กดปุ่มนี้ ปุ๊บ มายัง มาแล้ว มันจะเป็นกล้องด้านหน้านะครับ และกล้องข้างๆ เอาไว้ดูกันเหยียบฟุตบาทนะ แล้วก็กดอีกทีนึงเป็นข้างๆอย่างเดียว กดอีกที ก็เป็นข้างหน้าอย่างเดียว ซึ่งมันก็จะตัดถ้าสมมุติเราใช้ความเร็วสูงขึ้นนั่นเองนี่อ่ะออกมา มันก็จะตัดออกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราเข้าในโหมดmulti terrain control มันจะเป็นกล้องสำหรับการขับ off road เดี๋ยวไปลองให้ตอนเราจอด ขอโทษทุกคนมันไม่ชื่อ multi terrain control อ่ะ มันชื่อ multi terrain select คันนี้มีระบบ parking sensor รอบคันนะครับ แล้วก็มีระบบ second start ก็คือ start ที่เกียร์ 2 นั่นเอง เอาไว้สำหรับเวลาขับขึ้นเนินที่มันค่อนข้างลื่นหน่อย มันก็จะไม่ทำให้รถเอา torque ลงไปด้วยเกียร์หนึ่งนั่นเอง มาเดี๋ยวเรา มีที่โล่งๆ เดี๋ยวเราขอ จะให้ลองดูหน้าจอ ของ Multi Terrain Select เวลาเราเข้า Multi Terrain Select นะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้ไหมนะ ว่าเราต้องเข้า Follow หรือเปล่า อ่ะปุ๊บ อ่ะได้แล้ว Mud and Sand นี่กล้องนี้มันจะกลายเป็นกล้องหน้าที่มันขึ้น position ล้อด้วย พอเราเลี้ยว ล้อก็จะขยับตาม ซึ่งสามารถทำให้เรากะได้ เพราะเนี่ย ถ้าเรามองไปข้างหน้านะครับ เราแทบจะมองไม่เห็นข้างหน้าล้อเลย แล้วเราสามารถเลือก cam position ได้ว่าจะเอาด้านหน้านะครับ ด้านข้างด้านหน้า หรือด้านข้าง ด้านหลังนั่นเอง ก็เป็นกล้อง 360 รุ่นแรก มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ปิดก่อน โอเค ปิดแล้ว แล้วเราก็ออฟโรดกันสักนิดนึงฮะ โชว์ความสามารถของการออฟโรดฮะ โอ้สุดยอดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอด อือหืออื้อหือทำให้มันยากไปงั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละครับ ไปสรุปกันข้างนอกเถอะครับ ขัดครับ อันนี้นะครับ Toyota Land Cruiser Prado นะครับ รถ SUV สุดหรูที่ไม่ได้หรูที่สุดของ Toyota มันเป็นรถ SUV ที่เอามาแข่งกับพวก Benz BM Jeep ซึ่งมันทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ กับช่วงล่างที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างนุ่มสบายและออฟโรดได้สุดยอดเลยทีเดียว มีอุปกรณ์ Luxury Comfort มากมาย เป็นรถที่สุดยอด all around นะครับ ใส่อ๋อ B10 ดีเซล B10 ได้ด้วยนะ 19 บาท สุดยอดเลยว่ะ นั่นแหละครับ และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ แบตกล้องจะหมดแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง SCfilmcrew ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา SCfilmcrew นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฮะ เจอกันฮะ โฮความสูงนั้นไว้นะครับ ใครโทรมาครับ และอย่างสุดท้ายนะครับที่ลืมบอกนะครับ คันนี้นะครับเป็น keyless และมี comfort entry ก็คือ แจ่ม